จังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้ง ดำเนินการโครงการ 9 ต่อ 10 ปฏิบัติบูชา สืบสาน รักษา ต่อยอด โดยประชาสัมพันธ์ให้หมู่บ้านรับสมัครคัดเลือกและประเมินผลเพื่อค้นหาหมู่บ้านต้นแบบการน้อมนำพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ บ้านบาลา หมู่ที่ 5 ตำบลโละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ได้รับการประเมินผลและพิจารณาคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบในการน้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้ด้านสิ่งแวดล้อมระดับอำเภอ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ สวัสดีครับ ผมนายมะอะฮุมรี ยูนุ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านบาลา หมู่ 5 ตำบลโละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านบาลา บ้านบาลาเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใน มีพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และก็มีสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่เนี่ยค่อนข้างจะมาก แล้วอยู่กับระหว่างอยู่ก้ำกึ่งกับประเทศมาเลเซียในสมัยนั้นน่ะ เจ้าเมืองละกอตอเนี่ยกำลังจะขยายพื้นที่ เพื่อขยายพื้นที่แล้วก็หาแหล่งภาษีต่างๆ ของในสมัยนั้นน่ะ คือแล้วเมืองก็ได้ขยาย ได้นำขบวนช้างเนี่ย เพื่อนำสัมภาระที่ขุดทองจากเหมืองโต๊ะโมะเนี่ย เพื่อบรรทุกไปเข้าประเทศมาเลเซีย หรือพอถึงบ้านบาลาเนี่ย ได้มีช้างเนี่ยได้หลุดจากโขลงที่เจ้าเมืองพามาเนี่ย คือทำให้ช้างสองเชือกเนี่ยได้หลุดจากพื้นที่ ในเจ้าเมืองได้สั่งให้คาราวานไปหา ไปหาจนทั่วเนี่ย เจอแล้วก็หาช้างเชือกนี้ไม่เจอก็พยายามเดินมาเรื่อยๆ พอถึงบ้านบาลาเนี่ย เจ้าเมืองบอกว่าบาลาละ คือไม่ต้องไปหาละ วันนี้ก็จากบาลาแล้วมาเป็นบาลาจนถึงปัจจุบัน
บ้านบาลามีประชากรทั้งหมด 804 คน จำนวน 168 ครัวเรือน แบ่งเป็นชาย 391 คน และหญิง 413 คน บ้านบาลามีทรัพยากรด้านธรรมชาติ อาทิเช่น น้ำตกสิรินธร จุดชมนกเงือก แหล่งศึกษาป่าชุมชน ทะเลหมอกสองแผ่นดินไทยมาเลเซีย โดยมีวิสัยทัศน์บ้านบาลาดังนี้ อุดมพันธุ์ไม้ แหล่งศึกษาธรรมชาติ สัตว์ป่าหลากหลาย ถิ่นนกเงือก น้ำตกพระราชทาน ประชาอยู่พอเพียง โดยมีนักปราชญ์ผู้ที่มีความรู้ในด้านต่างๆ ดังนี้ ฐานการเรียนรู้ที่ 1 โดยนายอัศวรรณ อูเซ็ง
บ้านบาลาหมู่ 5 ได้ส่งเสริมการใช้และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาดและรอบคอบ ตลอดจนเลือกใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดความยั่งยืน โดยเกิดความร่วมมือสามัคคีในชุมชน โดยการจัดระเบียบชุมชน ใช้กฎของชน สร้างความเข้าใจในชุมชน ใช้ฮุกมปากะและใช้หลักศาสนาอิสลามเป็นหลัก อาทิ การจัดทำฝายชะลอน้ำ ณ ลำธารไอเบอร์ซี เพื่อจัดเก็บน้ำปลูกพืชผักสวนครัวได้ตลอดทั้งปี ตามน้อมนำแนวพระราชดำริ การบริหารการใช้น้ำ
ฐานการเรียนรู้ที่ 2 โดยนายนินุ นาซูนา
บ้านบาลาได้ส่งเสริมการปลูกป่า ปลูกต้นไม้ยืนต้น โดยมีจำนวนครัวเรือนที่มีการปลูกป่าต้นไม้ยืนต้นตามที่สาธารณะหรือพื้นที่ของตนเองหรือแหล่งอื่นๆ โดยสนับสนุนและส่งเสริมการปลูกอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรม และการท่องเที่ยว ชื่อป่าชุมชนบ้านบาลาที่มีเรื่องโครงการ พ.ศ. 2561 เนื้อที่ 190 ไร่
ฐานการเรียนรู้ที่ 3 โดยนายซุลฟัดลี ฮะยีซานาวี
บ้านบาลาได้ขับเคลื่อนโครงการชุมชนบ้านบาลาเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทางชุมชนได้นำเศษขยะใบไม้มาทำปุ๋ยหมัก ทางชุมชนได้จัดการขยะในครัวเรือนของตนเอง รวมถึงสร้างมาตรการฮุกมปากัดหรือกฎหมายชุมชนเรื่องขยะที่ทุกคนยอมรับ
โดยการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านประกอบกับการประยุกต์ใช้วัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่ด้วยการทำเสวียนจากไม้ไผ่ เพื่อใช้เก็บขยะใบไม้ให้เศษใบไม้ย่อยสลายตามธรรมชาติ ลดการเผาเศษใบไม้ช่วยลดโลกร้อน อีกทั้งยังเป็นปุ๋ยอินทรีย์ให้กับต้นไม้อีกด้วย ฐานการเรียนรู้ที่ 4 โดยนายอับดุลอาซิ ฮะยีมะ
บ้านบาลาได้ส่งเสริมอนุรักษ์และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยชุมชนมีการจัดกิจกรรมการอนุรักษ์จัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน
ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านบาลา ผู้ใหญ่บ้านในบทบาทผู้นำเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และได้มีการอนุรักษ์ปลาพวงชมพู เพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับแหล่งน้ำ อีกทั้งยังมีการสาธิตปลูกพืชเศรษฐกิจ เพื่อสร้างอาชีพให้กับชุมชน อีกทั้งยังมีศูนย์เรียนรู้นกเงือก ด้วยลานชมนกเงือก เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนในพื้นที่ในการอนุรักษ์สายพันธุ์นกเงือกในพื้นที่ เพื่อปลูกฝังการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ หมู่บ้านได้มีการส่งเสริมการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ และปุ๋ยดินมูลไส้เดือน โดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน และได้มีการต่อยอดจนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ทั้งในด้านการเกษตร ปศุสัตว์ การประมง เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ อีกทั้งเพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน หมู่บ้านบาลาขอต่อยอดอนุรักษ์ศูนย์เรียนรู้ป่าชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อม และจะน้อมนำสืบสาน รักษา ต่อยอด ตามหลักทรงงานเพื่อความยั่งยืนต่อไป